นะฮะไอ้ที่คุณพูดเนี่ย
คุณ วินได้อ่านข่าวที่วันนี้นะคะ มีพ่อกับลูก 4 ขวบไปขอกินข้าวที่วัด
อืม
แล้วได้ข้าวที่วัดกินก็ไปกระโดดน้ำตาย และลูกก็ไปกระโดดน้ำตายตาม
ตามพ่อ
ชาวบ้านงมศพขึ้นมาได้ญาติบอกว่าขอไม่เอาศพกลับบ้านเพราะไม่มีเงินจะทำศพ โอ้โหลูกเป็นหมอทำงานหนักแนวหน้าเสียความรู้สึก
นะฮะ
ขอมองโลกด้วยความขำขัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนั้นที่เดินไปที่วัดและขอข้าวพระกิน แล้วหลับตาแล้วนึกไม่ออกว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่อย่างไร แล้วตัดสินใจไปกระโดดน้ำตายอ่ะ คุณจะมองโลกแบบขำๆได้ไหม
อืม
ถามตัวเอง นอนนะคะ ก่อนนอนเนี่ย เขียนนะคะ ไว้บนหัวนอนนะมอม้านอหนูสระอุสอฤษียอยักษ์ทอทงรอหันมอม้าอ่านว่ามนุษยธรรม
อืม
เปิดดูพจนานุกรมที่บ้านตัวเองว่าคำว่ามนุษยธรรมเนี่ยมันหายไปจากพจนานุกรมในบ้านคุณหรือเปล่า ตอนไปซื้อพจนานุกรมอ่ะไปหยิบเอาเล่มที่มันดีเฟกเขาทำคำนี้หายไปจากพจนานุกรม
อื้อฮือ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตนเปิดพจนานุกรมกอไก่งอนกฮูกเปิดเท่าไหร่ก็ไม่เจอคำว่ามนุษยธรรมเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าพจนานุกรมบ้านคุณไม่มีคำนี้ เขียนมันไว้บนหัวนอน แล้วอ่านทุกวัน แล้วจำมันไว้ในหัวว่ามนุษยธรรมแปลว่าอะไรค่ะ
ขออนุญาต